สวัสดีครับพี่น้องชาวเพจศรีสะเกษ ศรีสะเกษที่นี่บ้านเรา มื้อนี้สิพาสัญจรไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ไปเบิ่งพระใหญ่องค์ใหญ่ที่สวยงามแล้วก็พญานาคราชที่มีความยิ่งใหญ่งดงามศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดมุกดาหารครับผม นั่นก็คือวัดภูมโนรมย์ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งหม่องนี้ก็ต้องเอารถมาจอดข้างล่างแล้วก็ต่อรถสองแถวขึ้นไป ซึ่งค่าบริการบ่ได้เก็บนะครับ แล้วแต่สิให้ตามจิตศรัทธานะครับ ก็สิมีกล่องรับบริจาคข้างล่าง แล้วก็ต่อรถขึ้นไปที่ข้างบนนะครับ ทางก็ชันพอสมควร พอได้เสียวม่วนๆกันนะครับพี่น้อง แล้วก็มีร้านกาแฟที่มีรสชาติดี แล้วก็บรรยากาศดี นั่งจิบกาแฟชมองค์พระใหญ่นะครับ อันนี้เห็นบ่ครับ จะมีเงาสะท้อนอยู่ในกระจกอยู่ เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปนะครับ ย่างขึ้นไปแล้วก็จะมีดอกไม้ชมวิวนะครับ เห็นองค์พระใหญ่นะครับ ชื่อว่าพระเจ้าใหญ่มุกดาศรีไตรรัตน์นะครับ ซึ่งเป็นพระใหญ่ที่สวยงามอีหลี ใหญ่แฮงนะครับ อยู่เทิงภูเขานะครับ แนมลงไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นแม่น้ำโขงนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นเมืองลาวนะครับ สะหวันนะเขต เป็นเขตเพื่อนบ้านนะครับ อ่า มุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับ ไทยลาวความสัมพันธ์นะครับ แนมไปอีกหนึ่งก็เห็นตรงองค์พระใหญ่ใหญ่อีหลีนะครับ ซูมเข้าไปเนี่ยโอ้ยนะครับ อ่อนซ้อนพี่น้อง เป็นตามาเบิงอีหลีนะครับ นักท่องเที่ยวก็สิมาเรื่อยๆนะครับ มาชมวิวจุดสองฝั่งแม่น้ำโขง แล้วก็มานั่งจิบกาแฟบรรยากาศดีๆนะครับ มาทำบุญกันนะครับ ตรงพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์นี่ก็ใหญ่อีหลีนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิวให้เราได้ชมก่อน พักผ่อนก่อนจักหน่อยหลังจากนั่งสองแถวขึ้นมาก็อาจจะวิงเวียนนะครับ ก็มานั่งจิบกาแฟแล้วก็มาชมองค์พระใหญ่มุมไกลๆก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นหม่องท่องเที่ยวหม่องทำบุญที่อยากจะให้พี่น้องได้มาท่องเที่ยวกันนะครับ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดศรีสะเกษก็บ่ไกลกันแฮงนะครับ ประมาณร้อยกว่าโลนะครับ ก็มาท่องเที่ยวกันได้นะครับหม่องนี้อากาศดีนะครับ หลังจากขึ้นมาแล้วก็มาชมองค์พระใหญ่บางคนก็สิย่างขึ้นไปทางพู้นได้นะครับ มื้อนี้แอดบ่ได้ขึ้นไปเพราะว่ามีเวลาน้อยนะครับ ก็ใช้การซูมถ่ายกล้องเอานะครับ ตรงองค์พ่อใหญ่สามารถขึ้นไปชมได้นะครับ ขึ้นไปกราบ ไปชมไปทำบุญทางบนได้นะครับ มีรอยพระพุทธบาทมีหยังหลายอย่างนะครับ เป็นหม่องที่ ควรจะไปเบิ่งนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้ไฮไลท์อีหลีนะครับ ตรงพญานาคนะครับพญาศรีมุกดามหามุนีนินปานนาคราชนะครับ ที่มีความสวยสดงดงามแล้วก็ผู้ใดมานี่มาขออหย่างต่างๆก็สิประสบความสำเร็จนะครับ เรื่องโชคลาภวาสนานะครับ พญานาคที่สวยงามนะครับ มีการผูก ผ้าแดงด้ายสีนะครับ เป็นการสักการะนะครับ องค์พญานาคราชนะครับ มุมมองนี่สวยงามนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นประเทศลาวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นภูเขามองเห็นภูมโนรมย์นะครับ องค์พระใหญ่ที่สอดลงไปนะครับ มุมนี้สวยอีหลีนะครับ มองสอดไปเห็นองค์พระใหญ่ ที่เป็นมุม Unseen มุกดาหารนะครับ Unseen อีสานก็ว่าได้นะครับ สวยงามอีหลีนะครับ ลองมาเบิ่งครับ หามุมมองถ่ายภาพสวยๆนะครับ แล้วก็มากราบขอพร ขอโชคลาภวาสนานะครับ ที่วัดภูมโนรมย์หรือว่าชื่อก่อนนะเพิ่นเอิ้นว่า วัดร้อยพระพุทธบาทภูมโนรมย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามอีหลีนะครับ อยู่บริเวณอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ห่างจากโตอำเภอ ประมาณสิบกิโลนะครับบ่ไกลนะครับก็สิจริงๆแล้วมองมานี่ ทางด้านทิศใต้ของเมืองมุกดาหารก็สิเห็น องค์พระใหญ่ที่เด่นเป็นสง่าสวยงามชัดเจนนะครับก็ให้เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับก็ถือว่าเป็นหม่องทำบุญของภาคอีสานที่ Unseen และก็ที่สวยงาม งดงามอีหลีนะครับของ ภาคอีสานหรือว่าของ จังหวัดมุกดาหารก็ว่าได้นะครับมื้อนี้ศรีสะเกษที่นี่บ้านเรานะครับ ได้สัญจรมาทางนี้ก็อยากจะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวหม่องนี้สวยงามอีกหม่องหนึ่งของภาคอีสานนะครับ เป็นมุมมองที่สวยงามนะครับ องค์พญานาคนี่สูงกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับ ถือว่าเพิ่นสร้างได้สวยงามแล้วก็ประกอบกับองค์พระใหญ่นี่ครับ มุมมองเบิ่งประกอบกันนี่ ถือว่าสวยงามอีหลีนะครับหันมายามเช้าหรือว่าช่วงแลงๆก็ได้นะครับยามแลงอีตะเวนตกนี่ก็สิสวยงามไปอีกแบบหนึ่งที่อยากให้เฮามาได้นะครับ ช่วงเช้าช่วงสายบ่ายเย็นนะครับก็ถือว่าสวยงามงดงามทุกช่วงเวลาเลยนะครับ ถือว่ามาทำบุญแล้วก็มาได้ถ่ายภาพสวยๆให้กลับไปชมทางบ้านนะครับแล้วก็ได้ ทำบุญทำกุศลนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถนั่งรถสองแถวกลับลงไปได้นะครับบ่ได้เสียเงินนะครับ ถือว่าแล้วแต่ศรัทธาที่เราจะบริจาคนะครับคันบ่มีก็บ่ต้องให้ก็ได้เนาะคันมีก็ช่วยเหลือทางวัดไป เพราะว่ารถเพิ่นนี่บริการดีอีหลีนะครับ กลับลงมาก็จะมีตลาดการค้าคึกคักนะครับข้างล่างนะครับก็จับจ่ายใส่สอยซื้อของฝากกลับบ้านไปนะครับ มาเที่ยวมาทำบุญกันหลายๆนะครับ วัดภูมโนรมย์จังหวัดมุกดาหาร